นรกเดี๋ยวกูจะตบไปด้วย มาดิ มาดิเด็กเป็ด วันนี้ลุงสำเริงนะครับ จะพามาดูมือใหม่ เล่นยังไงให้รอดในปี สองพันยี่สิบหก นี้กด save คลิปนี้ และกดติดตามวิธีที่หนึ่ง ทุกคนต้องรู้จุดเกิดนะครับ พื้นที่ไร่อันนี้เป็น basic เลยนะครับ ว่ามันเกิดตรงไหนบ้าง มันจะทำให้เราได้เปรียบไม่ว่าจะดักหรือจะไปหลอยหรือจะทำอะไรก็เรื่องของพวกมึงนะครับ มึงต้องรู้ไว้นะ ไอ้มือใหม่ <laughs> ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ลุงสำเริงเนี่ยเกิดตรงที่จุดซื้อขายผลิตภัณฑ์นะครับ ตรงสุด map เลย มันก็จะมีไอ้ตี้ที่เกิดฝั่งขวามือตามหมุดลูกเมื่อสักครู่เลยนะครับ เกิดมาเนี่ยก็ survey เล็งไปเลยนะ ถ้ามันมีตี้เกิดเนี่ยเราเห็นแน่นอน นั่นไงแล้วกูเจอมันและไอเด็กนรกเดี๋ยวกูจะตบไปด้วย ไม่ต้องเล่น เนี่ยทุกคนมือใหม่อะต้องรู้นะ จุดเกิดเนี่ยมันยังรู้จุดเกิดเลยมันจะมาเล่นผมแล้วผมรู้ก่อนไง และอย่างที่สองหลังจากที่เรารู้จุดเกิดเรียบร้อยแล้ว นั่นอยู่ที่ทุกคนเลยครับว่าจะเล่นแบบบวกหรือว่าสายเปิด safe หรือสายแบบมีกุญแจเปิดห้องอะไรก็แล้วแต่หรือต่างๆนานาและอย่างที่สามมันก็เป็นองค์ประกอบโดยรวมเลยครับ ข้อหนึ่งและข้อสองเรารู้จุดเกิดแล้วนะครับ แล้วก็เลือกลายที่เราเล่นนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยถ้าเราฟังเสียงปืนแล้วเนี่ยมาจากทิศทางไหนนะ ทุกคนจะไปดักรอเขาหรือจะหล่อยเขา มาดิ มาดิเด็กเป็ด โอ้ยและอย่างสุดท้ายทุกคนเนี่ยควรที่จะต้องมาเปิด safe เป้าหมายของการเล่นเกมนี้คือออกไปให้ได้มูลค่ามากที่สุด พวกมึงอย่าห่วงคิวนะครับ มาเปิด safe ด้วยเดี๋ยวจะหมดตัวมันผมนะ และผมนะครับแนะนำให้พวกมึงทุกคนนะครับ น้องๆหนูๆเนี่ยคือซื้อกุญแจมาติดไว้นะครับ ห้องนี้เนี่ยผมไม่ได้หวังอะไรเลยนะ แต่สิ่งที่ผมได้เนี่ยคืออะไรไปดู โอ้ my god โอ้ โอ้ยสวยจังเว้ย และนี่คือเทคนิคง่ายๆในการเล่น Arena Breakout ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจเพื่อให้ผมไปถึงถึงหนึ่ง ถึง หนึ่งพัน sub ด้วยนะทุกคน โอเค ไว้เจอกันใหม่ ถ้าผิดพลาดอะไรหรือคำพูดใดไม่เหมาะสม ก็ขออภัยด้วย